ยังไม่ฉายนะครับทดสอบระบบอยู่นะครับ เดี๋ยวมาฟังเพลงกันต่อนะครับดูหนังกันตัวอย่างสัก 2-3 เรื่องครับ เป็นการทดลองระบบเสียง sound กันนะครับนี่เป็นระบบ Dolby นะครับระบบเสียง surround DTS 7.1 ครับ
मैं इनका भगवान कैसे बन गया? मैं हूं कौन? हमारे भगवान अमरेंद्र बाहुबली का रक्त हो तुम। जय महिष्मती।
ดูกันวันนี้เสร็จนะครับนะฮะ จะมีคิวอีกครั้งหนึ่งบ้านลุงปุ่งนะฮะ23 นะครับ23 ตุลาครับ20 อยู่พรหมเทพครับ ที่บ้านลุงปุ่งนั้นดู ID4 2 นะฮะ